ติ๊กไอ้นี่ก่อน ต้องติ๊กไอ้นี่ก่อน
เรียบร้อย
สวัสดีครับ ลูกค้าเข้ามาแล้วได้ยินชัดเจนไหมครับ อันนี้มันจะต้องติ๊กว่า นี่ ติ๊กไอ้เรื่องไอ้นั่นน่ะ สวัสดีครับ ลูกค้าสวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทที่ ที่อะไรเคส
ขายดีครับ
ที่ขายดี ไม่ใช่ที่ขายดีที่อยู่ในหมู่บ้านนะ นี่มันต้องติ๊กว่าเป็นแบรนด์แบรนด์ของตัวเอง เพราะเรารอบก่อนไม่ติ๊กแม่งแบนนะโอเคไป สวัสดีครับลูกค้า วันนี้นะครับ เราอยู่กันที่หมู่บ้านวราลักษ์คลองสามนะครับ อ่ะ หมู่บ้านวราลักษ์คลองสามวันนี้มารีวิวร้านเปิดใหม่นะครับแหมมาช่วยลูกค้าโปรโมทร้านหน่อยนะครับ แต่จริงๆลูกค้าบอกว่าเออขายขายดีพอสมควรอยู่แล้วนะครับ แต่เราอยากจะได้ยอดขายที่ดีขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยนี่โอ้โห ทุกคนครับ ดูรถดิผ่านไปผ่านมาเต็มไปหมดเลยดูซ้ายขวานะ เคส ถ่ายซ้ายถ่ายขวาให้เขาดูกันหน่อยเออรถเยอะขนาดนี้ เป็นไง เอากล้องนิ่งๆเลยนะ รถเยอะขนาดนี้นะครับ โอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะ ในหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้านที่ผมมองว่ามันมีระดับนะฮะคนหลักหลายพันคนอยู่ภายในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าร้านนะครับ เห็นลูกค้ามีเห็นผมกันไหมเคสมันเห็นผมปะ เห็นผมยืนอยู่ไหม นี่นะฮะร้านนี้นะครับ ลงทุนประมาณ สามแสนบาทนะครับ นี่ก็ชื่อร้าน เอ เจ Shop นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านวราลักษ์สองใช่ไหม คลองสามปทุมธานีนะครับ ก็ เป็นร้านที่ต้องบอกว่าเป็นแพ็กเกจใหม่นะครับ ลูกค้านี่ต้องดูมันร้านมันเด่นมากอะทุกคนอยู่ปากทางเข้าออกหมู่บ้านนะทุกคนคือ เด่นสุดๆนะฮะ เคสคนเข้ามาดูกี่คนแล้วเคส ฝั่ง TikTok อะ มา มาลูกค้า เดี๋ยวผมจะพามาดูร้านนี้นะฮะมีส่วนประกอบอะไรยังไงบ้างนะครับ นะ ที่หน้าร้านเนี่ยก็อยู่ประมาณสักกี่ เมตรเคสพื้นที่หน้าร้านนี้ยาวเท่าไหร่นะ เก้าเมตรนะนะฮะหน้าร้านร้านนี้นะครับ ประมาณเก้าเมตรนะครับ ก็ไว้สินค้าได้นะครับ เนี่ยผมผมชอบร้านที่มันเด่นแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับทุกท่าน เพราะว่าเวลาคนผ่านไปผ่านมา ไม่ต้องมองก็รู้ว่าเป็นร้านยี่สิบไม่ต้องเพ่งเล็งนะอะไรมากนะครับ ไม่ต้องเพ่งเล็งอะไรมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเนี่ย มันเด่นอะลูกค้าครับ มันเด่นคือแบบเมื่อกี้ผมมาจากฝั่งตรงข้ามนะแบบร้านเด่นมาก คือผมบอกลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ อยู่บ่อยครั้งว่าเวลาเราเปิดร้านยี่สิบบาทเนี่ยไม่ใช่แค่ทำเลดีนะครับ แต่เราต้องการร้านที่เด่นด้วย เพราะถ้าทำเลดีร้านมันไม่เด่นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่ามันจะทำให้คนมองไม่เห็นร้าน และทำเลดีก็แค่นั้นครับ ไม่มีประโยชน์ แต่ร้านที่ทำเลดีแล้วเนี่ย มันต้องเด่นแบบนี้ด้วย มันถึงจะขายดี เพราะว่าถ้ามันไม่เด่นอย่างเงี้ย คนผ่านไปผ่านมา มองมาไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือก็คือลูกค้าก็ไม่ได้เข้าร้านอยู่ดี ฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ ทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้อยู่ ทีนี้ผมจะมารีวิวว่า ที่เขาว่ากันว่าอยู่ในหมู่บ้านลักษณะนี้ มันจะขายได้แบบวันหนึ่งเนี่ยหลักหมื่นเป็นไปได้ไหม หลัก ห้าพัน บาท เดือนหนึ่งสองสามแสนเป็นไปได้ไหม วันนี้ผมจะพามาดูกันว่า เออแล้วจะทำยังไง คนดูเท่าไหร่หกล้านคนหกล้านคนใช่ไหม สวัสดีทุกท่านนะฮะ คนดูหกร้อยคนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวผมบ่นหน้าร้านเสร็จนะ เดี๋ยวผมพาไปบ่นในร้านต่อ แล้วเดี๋ยวพาไปเจอลูกค้าด้วยว่า ที่เขาเนี่ยนะฮะเปิดร้านยี่สิบบาทกับทัดดาวเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรทำไมเขาถึงเปิดกับทัดดาวนะครับ แล้วเขาเปิดวันแรกเนี่ยขายได้ประมาณกี่บาทนะครับ แล้วเปิดมาอาทิตย์หนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณกี่บาทกำไรประมาณเท่าไหร่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยเคสข้ามมาระวังรถชนด้วย ระวังรถชนด้วย อ่ะนี่เป็นก็เป็นภายเป็นหน้าร้านนะครับ อ่ะก็ป้ายอันนี้อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ก็สามารถออกแบบได้นี่นะฮะป้ายนี้ก็คือออกแบบเป็นร้านลูกค้าเลย ฉะนั้นเออทัดดาวทัดดาวนะฮะอยู่ตรงไหนร้านยี่สิบบาทอยากไปซื้อไม่มีนะครับ มันก็จะมีแต่ชื่อร้านลูกค้าผมแบบนี้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเปิดมาห้าหกร้อยสาขา ไม่เคยมีร้านยี่สิบบาทชื่อทัดดาวเลย มันก็เป็นเพราะแบบนี้นะฮะ เป็นเพราะว่าร้านยี่สิบบาททั้งหมดที่เราเปิดไปเป็นชื่อร้านลูกค้าหมดเลยนะครับ และสิ่งต่อมาที่ลูกค้าสามารถทำได้ก็คือ สามารถเลือกสีชั้นได้เนี่ยนะฮะ สามารถออกแบบป้ายด้านบนนี้ได้นะครับ ว่าจะเอาป้ายเป็นเป็นเอาชั้นเป็นสีแดงเอาป้ายด้านบนเป็นสีแดงไหมอ่าด้านหน้านี้นะครับ ลูกค้าเลือกที่จะวางเป็นสินค้าเครื่องเขียนนะครับ ส่วนสินค้าพลาสติกจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้ อ่า อ่าใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ร้านนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านวราลักษ์สองนะครับคลองสามปทุมธานีคนดูหนึ่งพันคนแล้วอ่ะมาทีนี้เรามาดูกันว่าภายในร้านเนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในร้านคือจริงๆ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าร้านนะครับ เป็นบริเวณด้านหน้าร้าน แต่ลูกค้าเนี่ยเขาเช่าแล้วก็ทางเจ้าของที่เนี่ยเขาสามารถให้ใช้พื้นที่ได้ ก็คือเช่าข้างในแถมข้างหน้า สามารถวางสินค้าได้นะครับ ซึ่งค่าเช่าเนี่ยนะครับ ทุกคนบอกต้องบอกว่าถูกมากไม่เกินหนึ่งหมื่นหลักพันนะครับ แต่ได้พื้นที่เนี่ยใหญ่มากนะครับ ตั้งแต่ด้านนอกเนี่ยยาวไปจนถึงด้านในนะครับ ช่วงนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเปิดร้านทุกอย่างยี่สิบบาทผมบอกว่าบอกเลยนะครับ นี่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 มันใกล้แล้วครับ มันใกล้เทศกาลเข้ามาแล้วครับเก็บไปยืนตรงนู้นมันมันใกล้เทศกาลเข้ามาแล้วครับ ก็คือเทศกาลอะไรฮะ ปีใหม่ครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ขายดีที่สุดของปีนั่นก็คือตั้งแต่เดือนธันวามกรากุมภาช่วงนี้จะขายดีที่สุดของปีเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วง high season ครับเป็นช่วงที่เทศกาลเยอะคนจะจับจ่ายใช้สอยเยอะนะครับถ้าคุณลงทุนทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้ไม่ไม่ใช่แค่ร้านยี่สิบเดี๋ยวจะหาว่าอวยร้านยี่สิบ โอกาสประสบความสำเร็จจะสูงกว่าช่วงอื่นของปีอ่าเพราะว่าอะไรเพราะช่วงนี้เศรษฐกิจจะหมุนเวียนดีเป็นพิเศษแล้วบวกเงินดิจิตอลด้วยนะใช่ป่ะเคสได้ยังเงินดิจิตอลได้ยัง ยัง อ่ะทีนี้เรามาดูทางฝั่งด้านซ้ายมั่งคืออะไรครับในโซนของเล่นครับเดินวนเข้ามาด้านใน นี่ ครับลงทุนสามแสนได้อะไรมั่งนะฮะ อันนี้อะไรครับสินค้าอุปกรณ์ทำความสะอาดครับ มีไม้ของไม้แขวนทรงไม้แขวนเสื้อนะครับแล้วก็ร้านนี้ลูกค้าเอารับระบบด้วยนี่ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยสินค้าทุกอย่างนะครับก็คือจะมีบาร์โค้ด อ่า จะมีบาร์โค้ดนะครับเดี๋ยวผมบ่นแป๊บหนึ่งผมรีวิวให้ฟังแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูเจ้าของพาไปเจอเจ้าของร้านนะครับว่าคิดยังไงทำไมถึงลงทุนกับร้านยี่สิบบาทกับทัดดาวแล้วก็ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับร้านนี้มีจุดเด่นอะไรยังไงบ้างนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโซนผ้านะครับมีผ้านะครับ มีพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดพวกน้ำยาล้างรถน้ำยาขัดรถถุงเท้าถุงมือนะครับถุงมือยางมีหมดครบหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสินค้าพวกพลาสติก นะครับแต่อันนี้เมื่อกี้ผมถามลูกค้าอยู่ทุกคนครับเวลาเปิดร้านนะครับเราต้องระวังเรื่องแดดนิดนึงเวลาแดดมันส่องเข้ามามันโดนพลาสติกทุกวันพลาสติกมันอาจจะเสียหายได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าช่วงบ่ายไม่โดนนะครับ เอ่อช่วงช่วงเช้าไม่โดนนะจะโดนช่วงบ่ายนิดเดียวนะครับก็โอเคโล่งอกไปนะครับ นี่ พวกเครื่องมือช่างมีหมดนะฮะยี่สิบบาทแล้วเป็นสินค้าคุณภาพด้วยนะครับอ่า อันนี้เป็นสินค้ามีมอกนะครับพวกเครื่องมือช่าง มีมอกอ่าเครื่องมือช่างทั้งหมดเลยพลาสติกทั้งหมดเลยแล้วก็มีด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาเข้าไปด้านในนี่ภายในร้าน คุณแอร์ครับสะดวกสะดวกสัมภาษณ์ไหมครับ คุยได้ใช่ไหมครับ นี่อันนี้คุณแอร์นะครับสวัสดีครับวันนี้เอากระเช้ามาให้คุณแอร์ด้วยนี่กระเช้าสวยงามเลย นี่ คุณแอร์ครับคำถามแรกเลยนะครับมีคนถามเข้ามาเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่หลายๆคนสงสัยร้านเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดเก้าโมงค่ะปิด
เปิดเก้าโมง
ปิดสองทุ่ม
ปิดสองทุ่มใช่ไหมครับแล้วร้านเปิดทุกวันไหมครับคุณแอร์
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลย
ใช่
โอ้ไม่หยุดเลยเหรอครับ
เว้นแต่ไปทำธุระก็จะให้คนมาแทนจะจะจะจ้างคนมาแทน
อ่า มีคนสงสัยเยอะคนดูทัดดาวเยอะเพราะว่าเขาอยากจะเปิดร้านยี่สิบบาทกัน คุณแอร์รู้จักทัดดาวได้ยังไงครับ
ก็ search หาในในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆอ่ะหาเยอะมากเลย แต่ทีนี้
ครับ
พอเราเข้าไปดูข้อมูลข้อมูลเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบ มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ตอบโจทย์เราแต่พอนั้นปุ๊บมาเห็นทัดดาวเราก็หาข้อมูล
ครับ อ่า ครับ
แล้วแล้วเรื่องของเรื่องอยู่ใกล้บ้าน
อ๋ออยู่ใกล้บ้านทัดดาวอยู่คลองห้าคุณแอร์อยู่คลองสาม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
นั่นแหละค่ะก็เลยเข้าไปหาข้อมูล ค่ะก็เลยเอ่อได้เบอร์โทรก็เลยโทรไปที่บริษัท
อ่า
เขาก็เลยแนะนำมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ค่ะเขาก็เลยให้ข้อมูล
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกเป็นแพ็กเกจ M Pro Plus ทำไมถึง ลลงทุน สองสามแสนเลยครับเป็นเพราะอะไรครับ
ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะลงทุนเยอะขนาดนี้
อ่า
อ่าแล้วทีนี้เอ่อ คือเรากะว่าแค่ประมาณต้นแค่ไซส์ S
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราดูคนเดียว
อ่ากลัวดูไม่ทัน
เอ่อทีนี้ ใช่ก็ดูไม่ทันแล้วทีนี้เอ่อ
ครับ
ทางแฟนเขาก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ลองเอาเป็น M เป็นไซส์ M ดูก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ใหญ่อ่าใหญ่มากขนาดนั้น
ใหญ่มาก
แล้วทีนี้เราก็ตะเวนหาที่
ครับ
จนเหนื่อย
อ๋อตอนนั้นที่ติเข้าไปติดต่อผมแล้วผมก็ผมบอกว่าเดี๋ยวผมช่วยดูให้แต่ปรากฏว่า
ใช่ ใช่ก็ ไม่ได้
ไม่ได้ได้ตรงนี้
เพราะว่า เพราะว่าคู่แข่งเยอะจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะเอาหมู่บ้านเลย
มองข้ามตลอดเลย
เหมาะใช่ค่ะคือ
ตอนแรกไม่ได้มองเลย
ใช่ไม่ได้มองก็คือเขาก็ติดป้ายให้เช่าเนี่ยค่ะเราก็เลยไปที่อื่นเราก็เลยไปที่อื่น
ต้อง ต้องขัดนิดนึงนะฮะต้องบอกว่าอันนี้เป็นหมู่บ้านที่คุณแอร์อยู่ วราลักษณ์ตรงนี้แล้วก็ผ่านเข้าออกทุกวันแต่ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นทำเลขายของได้จนผมไปหาทำเลมาให้เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ราคาสูงคู่แข่งเยอะ แต่เอ๊ะคุณแอร์ก็เหมือนมาสังเกตเห็นในตอนท้ายสุดว่าหน้าร้านเราเอ้ยหน้าหมู่บ้านเราก็มีทำเลที่ลักษณะเดียวกันถูกไหมครับ
คือเรื่องของเรื่องเหนื่อยเหนื่อยที่จะไปแล้วเหนื่อยที่จะหาแล้ว
อ่า
อะไรประมาณนั้นค่ะก็เลยก็เลยเห็นที่นี่อ่าก็เลยโทรถามเขาก็เลยบอกว่าว่างอยู่ แต่มีครูมามัดจำไว้อยู่นะ
อ่า
เออให้รอตอนสิ้นเดือน
มีลูกค้ามาจำไว้ก่อนเรา แต่ไม่รู้จะเอาไม่เอา
ใช่
อ่า
เราก็แบบเหมือนมีความหวังอะ
อยากได้
เอออยากได้นะเป็นของเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนจนสิ้นเดือนเขาก็โทรมาหาเราว่ายังเอาอยู่ไหมบอกเอาค่ะ
ครับ อ่า
ก็เลยรออยู่พอวันรุ่งขึ้นก็เลยทำสัญญาเลย
วันรุ่งขึ้นจะทำสัญญาเลยแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าก่อนทำสัญญาเนี่ยผมเข้ามาดูให้ก่อน
ใช่ใช่
แล้วประเด็นทุกคนผมชอบตรงนี้มากนะคุณแอร์ คือมันเข้าออกทางเดียวถูกไหมครับแล้วมันก็มีหลังหมู่บ้านเหมือนมีหลังหมู่บ้านอยู่เขาให้เข้าออกไหมครับหลังหมู่บ้าน
ไม่มีค่ะ
อ๋อหลังหมู่บ้านไม่ให้เข้าออกก็คือหลังคาเรือนทั้งหมดเนี่ยพันหลังคาเนี่ยออกทางเดียว โอ้โหนั่นก็เท่ากับว่าคนจะผ่านเข้าออกปากซอยบ้านเราเนี่ยเยอะมากวันหนึ่ง จนจนเชื่อไหมทุกคนครับในหมู่บ้านอะตรงปากซอยเนี่ยมีเซเว่น มีมานานแล้วใช่ไหมครับ
มีตั้งแต่ตั้งแต่เปิดหมู่บ้าน
อ๋อมีตั้งแต่หมู่บ้านเปิดก็คือมีเซเว่นแล้ว
ก็ ใช่ก็น่าจะประมาณร่วมยี่สิบปีได้แล้วอะค่ะที่เนี่ย
อ๋อ อืมอืมอืม
จริงๆแล้วที่ตรงเนี้ยค่ะมีอ่ามินิบิ๊กซีมาติดต่อมีมินิอ่าโลตัสมาติดต่อมีพวกอะไรพวกเนี้ยพวกเป็นเหมือนเซเว่นค่ะ
โอ้เหมือนเซเว่นมันเยอะติดต่อเยอะมาก
มา มาติดต่อเยอะมากแต่เขาไม่
อ่า ไม่รับ
แต่เขาไม่รับ
อ่าแล้วทุกคนครับเชื่อไหมว่าตรงเนี้ยผมต้องบอกว่าได้ค่าเช่าไม่ถึงหมื่นนะเราเราพูดประมาณนี้เพราะว่าถ้าบอกราคาเดี๋ยวจะไปกระทบใครเขานะครับ ค่าเช่าก็เหมาะสมแต่ไอที่ผมไปหาน่ะสองสามหมื่นแพงๆทั้งนั้นเลย
คู่แข่งเยอะด้วย
คู่แข่งเยอะด้วยคุณแอนก็เลยมองว่าเสี่ยงถูกไหมครับมองว่าเออคู่แข่งเยอะแล้วค่าเช่าสูงก็เดี๋ยวกลัวจะขายไม่พอค่าเช่าจะเครียดอีก
อ่า ใช่ ใช่
จนสุดท้ายมาจบตรงนี้ค่าเช่าถูกคนเยอะที่สำคัญคือไม่มีคู่แข่ง
ใช่อันนี้อันนี้
หรือว่าก่อนหน้านี้เคยมีร้านเคยเห็นไหมครับ
ไม่มีค่ะก็คือจะมีอยู่ร้านเดียวคือร้านเครื่องเขียน
โอ้โห ครับ
ใช่อันนั้นก็อยู่ตั้งแต่เปิดหมู่บ้านเหมือนกัน
อยู่ตั้งแต่เปิดหมู่บ้านเลย
ใช่
แล้วเขายังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่แล้วทำร้านดีด้วยนะคุณแอร์
ใช่
เปิดติดติดเครื่องปรับอากาศติดอะไรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ แต่ตรงนี้ลูกค้าที่มาเขาบอกว่าไม่ไปร้านน้ำขิง <laughs> เพราะว่ามันแพงกว่าคือคือคือของเราเนี่ย
อ่า
มีมีทุกอย่างเหมือนกันกับเขาแต่ของเรามัน
อ่า ขายในราคาที่ถูกลงอาโอเค
ใช่ขายราคาที่ถูกลง่แต่คือทุกคนเขาก็โอเคก็คือยี่สิบบาทโอเคถ้าเกิดสมมุติว่ามัน มันมันอะไรนิดหน่อยเขาก็กลับมาซื้อเรา
อ่า
อะไรประมาณนี้ อันนี้คือทุกคนลูกค้าที่แบบมาบอกเราอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า
อ่า
อุ้ยก็ไปซื้อของเขานะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราเราเราเกรงใจ
อ่า ก็คือเราก็ไม่ได้ตั้งใจเปิดแข่ง
ใช่
คือแต่เราก็อยากหาอาชีพแต่ผมก็ไม่ไม่เห็นว่ามันมีสินค้าซ้ำกันเยอะแยะอะไรนะ
ใช่ ใช่ไม่ไม่คือส่วน
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันเป็นของใช้ในบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะของเขาส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพวกนักอ่าอ่าเครื่องเขียน
ของเด็กๆนะอ่าเด็กๆนักเรียนแต่ของเรานี่มันคือทุกเพศทุกวัย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเครื่องเขียนมันเป็นแค่หมวดเดียวหมวดเล็กๆ
ใช่
ที่อยู่ในร้านเรา
ใช่
ทีนี้คุณแอร์เปิดร้านมาตั้งแต่วันไหนครับ
วันที่สิบแปด
วันที่สิบแปด
ใช่
ครับ
ตอนช่วง ลอยกระทง
ช่วงลอยกระทง
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างครับเปิดร้านตั้งวันแรกยอดขายเอ่อพึงพอใจไหมครับ
อ่าตรงนี้ พอใจในส่วนที่อยู่ในหมู่บ้านที่ลูกบ้านคือตรงนี้ดีที่ลูกบ้านทุกคนจะพูดแบบว่าขี้เกียจออกนอกบ้านก็จะจบอยู่ตรงนี้แล้วก็เข้าบ้าน
ครับ อา
รายได้มัน่ก็เลยอ่าค่อนข้างพอใจ
อ่า
ในในณจุดตรงนี้เพราะว่ามันจุดเริ่มต้นอ่ามันเริ่มต้นด้วย
อ่า
ค่ะ
คือคุณแอร์กำลังจะบอกว่าด้วยความที่ฉันก็อยู่แค่ในหมู่บ้านน่ะแต่ยอดมันได้เท่าเนี้ย
อ่า ใช่
ก็พอใจแล้วสำหรับยอดเท่านี้แล้วอีกอย่างคือเพิ่งเปิดเดือนแรก
ใช่ใช่ ใช่
ถูกไหมครับ
เพิ่งเปิดอาทิตย์แรกด้วยซ้ำอาทิตย์แรก
เออไม่ใช่เดือนแรกอาทิตย์แรก อาทิตย์แรกด้วยแต่ก็คือโอเคละ
ใช่ ใช่
ยอดขายประมาณนี้อยู่ได้ไหมครับมีกำไรไหมครับยอดขายคือผมจะไม่พูดยอดขายนะฮะ
ใช่
อยู่ได้ไหมครับสำหรับยอดขายประมาณนี้
อยู่ได้ค่ะตอนแรก
อยู่ได้เลย
ตอนแรกไม่ได้คิดว่ายอดขายจะจะเท่านี้ด้วยซ้ำคิดคิดว่าได้น้อยกว่านี้
โอ้ คิดว่าได้น้อยกว่านี้อีกเหรอครับ
ใช่ใช่
โอ้แสดงว่าก็คือมันมันเยอะพอสมควรที่เราพอใจเลย
ใช่ใช่ก็คือไม่ได้คาดหวังเลยจริงๆ <laughs> อันเนี้ย้
โอ
อันอันเนี้ยที่มาเปิดคือเราอะคาดหวังแค่ว่าจะได้ประมาณนี้นะเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้าน
อ่า
ไม่คือเราอะไม่ได้ไปไปเปิดหน้าถนนใหญ่อะไรอย่างนี้แต่พอ
อ่า อ่า
แต่พออ่าลูกบ้าอ่าแต่พอลูกค้าเข้ามาซื้อเข้าเข้ามาซื้อก็แบบ ก็คือเรารับเงินเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความพอพอมาดูยอด
ครับ
อ่า
โอเคนะ
โอเค
อ๋อโอเคครับ
เกินเกินคาดค่ะ
อ่า
ใช่
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาอ่าอุดหนุนร้านนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านวรารักษ์เอ๊ะแล้วถ้าเข้ามาจากข้างนอกเขาจะมาแวะเวียนเข้ามาในหมู่บ้านมาซื้อของได้ไหมครับ
ได้ค่ะแวะแวะมาเลยค่ะเชิญค่ะ
อยู่คลองสามก็คือเลี้ยวเข้าเข้ามาซื้อของยามไม่ว่าใช่ไหม
ไม่ว่าค่ะยามเปิดให้ตลอด
อ๋อโอเคอยู่หมู่บ้าน
ว่าลาลัก
วรารักษ์
คลองสาม
คลองสามคลองหลวงนะ
ถนน ค่ะถนนคลองสามถนนเลียบคลองสามนะคะ
อ่าครับร้านหลังจากเสร็จแล้วคุณแอร์เป็นยังไงครับคุณพอใจดีไหม
พอใจดีมาก
สินค้า สินค้าสวยงามอะไรโอเคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาแล้ว feedback จากลูกค้าเป็นไงครับ
ลูกค้าบอกว่าโอเคมีหลากหลายแล้วก็มีทุกอย่างไม่ต้องออกไปข้างนอก
อืม อืม
ค่ะ
เหมือนแต่ก่อนมันไม่มีเดี๋ยวนี้มันมีแล้ว
ใช่ ใช่
อ่ะยัง
เมื่อก่อนจะขับรถออกไปอ่าไม่ ดี ไอ วาย ก็หมู่บ้านฝั่งตรงข้ามใช่แต่อันนี้อยู่
ต้องไปซื้ออ่าไกลๆอ่าครับร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงเอ้ยเก้าโมงจนถึงสองทุ่ม
ที่นี่ใช่ค่ะ อืมเก้าโมง ใช่ค่ะ
นะครับเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันคุณแอร์ก็เป็นดูแลเองไม่ได้จ้างลูกน้อง
ใช่ ใช่ไม่ได้จ้าง
โอ้ยอย่างนี้ก็กำไรเหลือก็เป็นของเราเลยถูกไหมครับไม่ต้องจ้างลูกน้องด้วย
ใช่
ไม่ต้องเสี่ยงทุจริตด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ แล้วก็เห็นซื้อระบบด้วย
ใช่ค่ะ
มีมีระบบขายสินค้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะระบบขายสินค้า
อืมครับคุณแอร์
ทั้งหมดเลย
ก็ ขอบพระคุณมากก็ขอให้คุณแอร์ขายดีนะครับวันนี้มีของฝากมาด้วยนะครับ เป็นของฝรั่ง
<laughs>
นะฮะเพราะว่า อยากให้ลูกค้าได้ทานอาหารดีๆ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ขอให้ขายดีเฮงๆรวยๆนะครับคุณแอร์
ขอบคุณ
ได้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไลฟ์ภายในร้านต่อ
เชิญค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะทุกคนครับภายในร้านนะครับก็จะมีพวกอ่า นี่ครับ อุปกรณ์ไอที จานชามนะครับ ช้อนส้อมโอ้โหช้อนส้อมนี่เยอะเหลือเกินนะฮะ เครื่องเครื่องครัวนี่เต็มเลยนะฮะ สวัสดี TikTok กี่ท่านครับ หนึ่งพัน คน สวัสดีหนึ่งหนึ่งพันกว่าคน กี่ร้อยคน อ่าสวัสดีครับนี่นะฮะลูกค้าครับหลังจากฟัง feedback นะครับจากจากผู้ที่เปิดจริงนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเครื่องครัวนะครับอ่าเครื่องครัวมีเครื่องครัวนะครับมีนะครับเชือกมีเอ่อมีหลอดน้ำมีอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็สำหรับการเปิดร้านยี่สิบบาทนะครับเหมือนที่ลูกค้าผมบอกตะกี้นี้นะครับก็คือเรื่องทำเลก็สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญคือคู่แข่งล่ะ นะฮะค่าเช่าล่ะเป็นยังไงถ้าคู่แข่งเยอะค่าเช่าสูงนะครับมันก็จะมีความเสี่ยง มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเอ่ออยู่ไม่ได้นะครับแต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเออผมก็มองข้ามนะแบบพื้นที่อยู่ปากซอยหมู่บ้านนะถ้าลูกค้าไม่บอกผมก็ไม่รู้นะว่ามีพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้นะครับคือ ค่าเช่าถูกนะครับแล้วก็ได้พื้นที่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าเรามีด้านนอกด้วยนะครับถ้ารวมแล้วเนี่ยมันก็ประมาณตึกพาณิชย์ใหญ่กว่าด้วยเนาะเคสเนาะ ใหญ่กว่าตึกพาณิชย์คูหาหนึ่งเพราะคูหาหนึ่งมันแค่สี่คูณแปดอันนี้เกินเพราะเฉพาะหน้าหน้ากว้างนี่ก็เก้าเมตรละ ลึกเข้ามาก็ประมาณสี่เมตรนะใหญ่กว่าตึกพาณิชย์ประมาณนิดนึงนะครับเนี่ยจะมีสินค้าครบเลยนะครับแต่ว่าร้านนี้นะครับเจ้าของใจดีไม่มีอะไรลูกเจ้าของก็ไปหามาให้นะฮะ อ่า นะครับ นี่ นี่ก็เป็นพวกสินค้า gift shop นะครับ นี่ ทิชชงทิชชู่นะครับเนี่ยมาวางให้เลือกอยู่ง่ายๆมิกิโกะอันนี้ขายดีอันดับหนึ่งของร้านยี่สิบบาทนะครับ ที่ทัดดาวเนี่ยเราขายเดือนเดือนหนึ่งเป็นหลักร้อยลังเลยนะครับตัวนี้ ขายดีมากนะครับ ร้อยลังนี่เป็นหมื่นหมื่นชิ้นนะลูกค้า ร้อยลังเนี่ยว่าอาจจะแบบโอ้ดูน้อยนะครับแต่มันเป็นหมื่นชิ้นเลยนะเจ้ามิกิโกะเนี่ยนะฮะหลักร้อยนะฮะ อ่าภายในภายนอกร้านนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ถ่ายไปนี่หมู่บ้านเนี่ยดูดูนู่นนู่นเซเว่นเคสเป็นไง มีเซเว่นจริงๆเห็นไหมครับนี่คือทำเลที่แบบเรามองข้ามไม่ได้เลยนะครับลูกค้าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นทำเลที่ต้องบอกว่าเอ่อ ทำเลดีไม่มีคู่แข่งนะครับทำเลเกรด A เกรด A สำหรับผมนะแค่รถเยอะอย่างเดียวไม่ใช่คนเยอะอย่างเดียวไม่ใช่ค่าเช่าต้องถูกคู่แข่งต้องน้อยซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมประเมินให้ลูกค้าก่อนเปิดร้านอยู่แล้วนะครับแล้วพอเปิดมาเห็นไหมลูกค้าก็บอกเฮ้ยยอดยอดโอเคอะแล้วเงินเขาเหลือพอพอเราฟังอย่างนี้เราก็รู้สึกดีใจนะที่เราแบบสามารถสร้างอาชีพให้ลูกค้าได้เป็นอาชีพที่มั่นคงเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าอะไรทำมาหากินได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ ร้านนี้แพ็กเกจสามแสนบาทนะครับพื้นที่ประมาณอันนี้กี่เมตรเคส ลงทุนประมาณสามแสนบาทนะครับจริงๆไม่ถึงเพราะแต่ลูกค้าเอาระบบขายสินค้าด้วยจริงๆมันสองแสนกว่าบาทเนาะเคสเนาะ สองแสนหก สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทแต่ลูกค้าซื้อระบบด้วยก็เลยไปถึงสามแสนนะครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับสำหรับตรงนี้อ่า นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของสำหรับปีใหม่นะครับนี่ปีใหม่หลายๆท่านก็นะครับคงจะทราบกันดีนะครับว่าเราต้องขายของ เกี่ยวกับของเทศกาลอ่าโบริบบิ้นหรือว่าพวกอะไรฮะ สายไฟกระพริบนะครับอันนี้ยี่สิบบาทนะครับลูกค้าใครบอกไม่มียี่สิบบาทมีคุณภาพมีมกนะครับนี่ มีมกนะครับ มีสัญลักษณ์มกนะครับเออ เอาแวะเวียนกันได้ครับร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสองทุ่มนะครับลงทุน สองแสน กว่าบาทลูกค้าเนี่ยได้พื้นที่เนี่ยของเต็มๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เนี่ยเต็มร้านอย่างนี้เลยนะครับเปิดในหมู่บ้านก็ บางคนน่ะหลายๆท่านชอบติดว่าต้องเปิดติดถนนใหญ่ถึงจะเรียกว่าทำเลดีไม่ใช่เพราะว่าถนนใหญ่มีแต่รถผ่านครับแต่ไม่มีผู้คนรถผ่านอย่างเดียวไม่จอด ซึ่งร้านยี่สิบบาทเนี่ยเราจะอยู่อย่างนั้นไม่ได้เราต้องอยู่กับชุมชนเราต้องอยู่กับปากซอยหมู่บ้านเราต้องอยู่ในหมู่บ้านตามต่างจังหวัดตามหมู่บ้านห้าหกร้อยหลังคาเรือนพันหลังคาเรือนแบบนี้ดีกว่าถนนใหญ่เยอะครับ ผมการันตีเพราะว่า เปิดมาเยอะมากแล้วอ่ะตอนแรกผมก็เข้าใจตอนที่ผมทำแฟรนไชส์แรกๆต้องถนนใหญ่ต้องถนนใหญ่พอลูกค้าหลายๆคนไปเปิดมันไม่ดีเท่ากับในหมู่บ้าน เพราะในเพราะสินค้าของใช้ในบ้านก็ต้องอยู่แถวแถวบ้าน เข้าใจไหมครับเพราะเนี่ยพวกนี้มันใช้ใช้ในบ้านใช้กับในครัวเรือนทั้งนั้นเลยถ้าสังเกตนะครับพวกพลาสติกพลาสติกอะไรพวกนี้ อ่า อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเปิดร้านยี่สิบบาทนะครับอ่า ขายดีขายไม่ดีขึ้นอยู่กับทำเลเราประเมินให้ก่อนนะครับถ้าประเมินแล้วไม่ผ่านก็ยังไม่ต้องเปิดแล้วเจ้านี้นะผมไปหาทำเลให้ลูกค้าเป็นแบบสิบสิบที่เลยนะครับลูกค้าสรุปมาได้ปากซอยหมู่บ้านตัวเองแต่ผมก็ไม่คิดตังค์ไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทประเมินให้ฟรีหาทำเลให้ฟรีนะครับ อ่ะยังยังไงก็นะครับเดือนนี้เราเหลือโปรโมชั่นอีกสามวัน ใช่ไหมเคสโปรโมชั่นแจกระบบฟรีมูลค่ากี่บาทไม่รู้นะครับ เออนะฮะแต่ว่าลูกค้าต้องมีคอมพิวเตอร์มาเองอ่ะก็ สามารถเอ่อติดตั้งระบบได้เลยนะครับเหลืออีกสามวันนะครับซึ่งมูลค่ากว่า สามหมื่น บาทแจกฟรีนะครับซื้อแพ็กเกจไว้ก่อนแล้วเปิดปีหน้าก็ได้นะครับก็คือซื้อซื้อระบบเออซื้อจองแพ็กเกจโปรโมชั่นไว้ก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ